เรื่องต่อมาครับหลังจากที่มีการเอานำศพเข้าโลงหรืออะไรก็แล้วเขาก็จะมีการตั้งศพเพื่อบำเพ็ญกุศล ซึ่งการตั้งศพเพื่อบำเพ็ญกุศลก็แล้วแต่ว่าจะตั้งนานมากนานน้อยแต่สมัยโบราณเนี่ยเต็มที่เขาตั้งอยู่ประมาณ2คืน ด้วยเหตุก็คือว่าเมื่อตายแล้วปุ๊บเนี่ยจะไม่เกิน3คืนในการสวดวันที่3นี่จะเผาทันที ด้วยเหตุอันว่าสมัยก่อนมันไม่มีฟอร์มาลีนนะครับท่านผู้ชมที่จะฉีดศพแล้วก็ศพคงอยู่5วัน10วันหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมีโรงเย็นเหมือนสมัยนี้เขาจะทำแค่3วันไม่เกินนี้แล้วก็เผาเลยไม่งั้นมีกลิ่นออกแล้วก็โชยเป็นสิ่งอุจจาระสำหรับผู้มีชีวิตอยู่แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่ามีเพื่อนมากเป็นตระกูลใหญ่มีอันจะกินมากหน่อยเขาก็จะสวดศพ5วัน6วัน4วัน3วันแล้วแต่คุณทรัพย์ของเจ้าภาพคำถามคือเรามีความจำเป็นไหมที่จะทำมากขนาดนั้นจริงๆไม่จำเป็นครับมันอยู่ที่ว่าเรามากกว่าเรามีความสะดวกมากน้อยเพียงไหนหรือว่ามีคุณทรัพย์มากน้อยเพียงไหนก็ตามที่จะตั้งศพดังนั้นแต่ในความเป็นจริงก็แล้วแต่มันก็อยู่ที่ความสะดวกแล้วก็กระเป๋าตังค์เจ้าภาพนั่นเองนะครับพอสวดอภิธรรมเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีการที่จะสวดศพเพื่อจะหลีกเลี่ยงวันห้ามเผาในความเชื่อปัจจุบันก็จะมีความเชื่อว่า1วันพระห้ามเผาวันอังคารห้ามเผาวันใดๆห้ามเผาเหตุคืออะไรวันอังคารเป็นวันแขกจะทำให้ดวงวิญญาณของผู้ตายไม่ประสบความสุขหรือจะเฮี้ยนสมัยก่อนก็จะเป็นเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาหรือเขาจะมีความเชื่อในสมัยโบราณว่าถ้าหากเราเผาในวันพระนะครับก็จะเป็นสิ่งไม่ดีหรือสิ่งที่ไม่โอเคนี่สำคัญสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็ล้วนเป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันเท่านั้นเองนะครับแต่ในความเป็นจริงถ้าเป็นศาสนาพุทธเรานะครับพระพุทธเจ้าท่านทรงบัญญัติไว้ว่าฤกษ์สะดวกคือฤกษ์ที่ดีที่สุดของชีวิตมนุษย์นะครับไม่ต้องไปห่วงว่าวันนั้นวันนี้วันไหนนะครับไม่จำเป็นนะครับฤกษ์สะดวกเท่านั้นเป็นวันที่ดีของเราไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะขึ้นบ้านใหม่คุณจะไปไหนก็แล้วแต่ถ้าหากคุณสะดวกคุณพร้อมที่จะไปคุณพร้อมที่จะอยู่ฉะนั้นก็ถือว่าวันนั้นเป็นวันที่สะดวกของคุณแล้ว Anatta barami ของเรานะครับเราบริการดูแลจัดส่งรำลึกถึงผู้วายชนเพื่อให้ดำเนินการทำตามประเพณีโบราณหรือทำตามใดๆก็แล้วแต่ที่เจ้าภาพร้องขอเราดูแลตั้งแต่งานเสียชีวิตยันจบงานนะครับเราดูแลให้ทุกท่านหมดเลยการจัดงานศพไม่ได้แพงอย่างที่ท่านคิดเจ้าภาพสามารถจัดได้ตามกำลังหรือจัดได้ตามความเหมาะสมที่เกิดขึ้นตามแก่ควรตามอัตภาพของตนไม่จำเป็นต้องให้ตัวเองลำบากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ทุกๆอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปถ้าหากจิตเราเป็นกุศลนั่นหมายความว่าสิ่งที่เราทำมันบริสุทธิ์แล้วสิ่งที่เราทำเกิดคุณงามความดีแล้วนี่คือธรรมอันสูงสุดของชีวิตมนุษย์ครับ